วันนี้โอมก็จะมาพูดเป็นกันเองกันหน่อยเนาะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเอาตัวรอดจากตลาดกันไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ทองคำหรือว่าคอยคนก็มักไม่สามารถที่จะแบบทำกำไรได้อย่างยั่งยืนอะทั้งๆที่จริงๆแล้วสินทรัพย์เกือบทุกสินทรัพย์บนโลกเนี่ยมันทำกำไรแทบจะตลอดเลยนะคือมันให้ return อะเป็นบวกในระยะยาวแทบจะทุกสินทรัพย์เลยแต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังขาดทุนกันอยู่เนี่ยแหละเป็นประเด็นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ ซึ่งอันนี้อมก็อธิบายเนาะ อันนี้คือ watch list ที่อมจะใช้ดูวิเคราะห์เศรษฐกิจหลักๆในแต่ละวันในแต่ละเดือน ก็ อมไม่ค่อยได้เล่นหุ้นครับ อมก็เลยไม่ได้ดูตัวหุ้นสักเท่าไหร่ แต่ว่าทองกับ Bitcoin เนี่ยช่วงนี้อมค่อนข้างสนใจ ดังนั้นเนี่ยเรามาเรามาดูกันว่า mindset ในการเทรดเนี่ยที่ถูกต้องเป็นยังไงกันบ้าง เช่นในทองคำเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าทองคำอ่ะมันจะขึ้นในระยะยาวเลย ยังไงมันก็ไม่ลงอยู่ละ มันขึ้นในระยะยาวอยู่ละ คือแค่คุณแบบ เอาตังค์อ่ะ ไปแช่ไว้นิ่งๆอ่ะในทองอ่ะกำไรมันก็มหาศาลแล้วอ่ะ แบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แบบอย่างอ่ะอย่างสมมุติว่าลง ลงทุนช่วง ลงทุนช่วง ต้นปีแรกเนาะ ตอนนั้นราคามันก็อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อย เอง ตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ ถึงแม้มันจะมีการตกมาบ้าง ตอนนี้ราคามันเท่าไหร่ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย เนาะ ราคามันก็ขึ้นมาแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ แล้วมันไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะ ถ้าเรามองย้อนไปเนี่ย ย้อนไปได้ถึงแบบในระดับมันเลย มันขึ้นมาตลอดเลย หนึ่งเก้าเก้าห้า ตอนนั้นราคาทองเท่าไหร่อ่ะ อ่ะ เอาปี สองพันหนึ่ง ก็ได้ ราคาทองประมาณเท่าไหร่ สองสามร้อย แล้วตอนนี้เท่าไหร่ โอ้โห สี่ เกินทะลุ สี่พัน ไปละ มันขึ้นมาแบบมหาศาลมากอะ คำถามที่อม อยากตั้งให้ทุกคนก็คือว่า แล้วทำไมเรายังขาดทุนกันอยู่ล่ะ ทั้งๆที่สินทรัพย์หลักๆ อย่างทอง หรือกระทั่งหุ้นเอง มันก็ยังขึ้นในระยะยาวเลย เห็นไหม เนี่ย หุ้น หุ้นอเมริกา โอ้โห ปี สองพันหนึ่ง มันกี่จุดอะ พันกว่าจุด แล้วตอนนี้มันเท่าไหร่ หกพัน เจ็ดพัน จุดแล้ว โอ้โห คือมันขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ทุกสินทรัพย์เลยอะ มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่ทองกับหุ้นอะ คือมันแทบจะแบบทุกสินทรัพย์เลยอะ จริงๆ Bitcoin ก็จะมีข้อมูลน้อยหน่อย ก็ ก็ขึ้นมาเยอะอยู่ดี เพราะว่าช่วงปี สองพันยี่สิบ มันยังอยู่นี่ลุ่มๆดอนๆอยู่แถวหลักไม่กี่พันดอลลาร์เลย ตอนนี้ถึงมันจะลงมาบ้าง ลงดูจะลงมาเยอะ แต่มันก็แบบ มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์แบบ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน เนาะ ตอนนั้นมันราคาแค่แบบไม่กี่พันเองอะ ไม่กี่ปีมันขึ้นมาขนาดเนี้ย แม่งไม่ว่าสินทรัพย์อะไรอะ มันก็ให้ return เป็นบวกหมดอะ แต่ คำถามสำคัญที่โอมอยากถามมากๆเลยอะ ก็คือแบบ เฮ้ย แล้วทำไมทุกวันนี้แม่งเรายังมีการขาดทุนอยู่วะ มันมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะ แล้วเราจะหาคำตอบกันยังไง แน่นอนว่าเรามีตัวช่วยที่แบบทุกคนก็คงใช้กันอยู่แล้ว ช่วงนี้โอมชอบ Gemini เป็นพิเศษเลย จริงๆ ไอ้ stop loss ที่แม่นยำ ความรู้ยังไม่ลึกพอที่จะกำหนด stop loss ที่แม่นยำรู้ว่าควรบริหารความเสี่ยงอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้เสมอไปอะนะ คือมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะถ้าจะลงทุนระยะยาวอะแต่ประเด็นหลักๆเลยอะ key หลักๆเลยอะมันเกิดจากการที่เราเนี่ยโลภเกินกว่าความรู้ที่เรามีจริงๆ ตรงนี้ต่างหากที่ทำให้เราขาดทุนในในระยะยาว ถึงแม้ว่าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยจะพากันได้กำไรก็ตาม ผมมองว่ามันมาจากการที่เรามีความรู้อะน้อยเกินไปที่จะรองรับความโลภของเรา เออ ปัจจัยหลักๆทางตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่เราจะขาดทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะว่าเวลาเราเข้าไปเทรดเนี่ย เราคำถามที่โอมมักเจอในโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่เนี่ยคืออะไร คือคำถามที่ว่าแบบเข้าตอนนี้ดีไหม ออกตอนนี้ดีไหม สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง ทุกคนพยายามโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่ทุกคนไม่พยายามมองหาธรรมชาติที่แท้จริงเลย ว่าหุ้นทอง Bitcoin ระยะยาว ยังไงมันก็ขึ้นว่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้แม่งมันจะเกิดเหตุการณ์วิบัติสันตโลอะไรขึ้นมา สุดท้ายแล้วสามสินทรัพย์เนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่ดีในระยะยาว อันนี้คือภาพที่เราเห็น แล้วคนที่เขารู้ว่าเขามีความรู้แค่นี้ แล้วเขาไม่สามารถที่จะคาดการณ์สถานการณ์ตรงนี้ได้ หรือไม่สามารถที่จะประเมินสถานการณ์ตรงนี้ได้ กลับสามารถสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าได้ เพราะว่าเขาไม่โลภเกินความรู้ที่เขามีไง เขารู้แค่ไหน เขาก็ลงทุนแค่นั้น อย่างเช่น คนที่แบบ DCA ใน บี ที ซี ทุกเดือน มาตั้งแต่สมมติว่าสมมติว่าตั้งแต่ปี สองพันแปด เนี่ย แล้วเขาเชื่อมั่นว่ายังไงในระยะยาวมันก็ขึ้น ตอนนี้กำไรมันกี่เท่าละ ก็เกือบ ยี่สิบ เท่าแล้วเนาะ เป็น สิบยี่สิบ เท่าละ ถือแค่ไม่กี่ปีเอง return ยังขนาดนี้ บางทีแล้วเนี่ยคำตอบของคำถามที่ว่า เอ้ย เราจะทำยังไงให้ได้กำไรในตลาดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด แต่มันยาก เพราะว่าเราโลภมากกว่าความรู้ที่เรามี นั่นแหละเป็นประเด็นที่สำคัญ ที่ทำให้เราไม่สามารถทำกำไรในตลาดนี้ได้จริงและยั่งยืน โอมว่าเป็นปัจจัยหลักๆเลย มันเลยไม่แปลกเลย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะทำกำไรระยะสั้นจริงๆค่ะ โอมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก ยากชิบหายเลย ถ้าไม่ใช้ grid trading ซึ่งกำไรมันก็จะมากกว่าพวกนี้ประมาณหนึ่ง กำไรก็จะมากกว่ากลยุทธ์พวกนี้ประมาณหนึ่ง แต่ grid trading เนี่ยด้วยความที่มันเป็น grid trading เนาะ มันก็จะต้องอาศัย concept เรื่องของการที่ stop loss มันกว้าง ซึ่งถามจริงเหอะว่าแบบมีใครแบบทน stop loss กว้างๆได้ไหม ก็ผมว่าก็มีนะ แต่ว่ามันบางทีมันก็ไม่ทันใจไง บางทีเราก็จะออกไม้เพิ่ม ทำนู่นทำนี่เพิ่ม สุดท้ายแล้วก็ล้างพอร์ตขาดทุน อะไรแบบนี้ มันเลยมีแม้แต่กลยุทธ์ที่ไม่ยากอย่าง grid เนี่ย ยังเป็นปัญหากับคนที่แบบกลัวความเสี่ยงเลยอะกับคนที่ไม่สามารถที่จะยอมรับความเสี่ยงได้ หรือว่าต้องการอะไรที่ทันใจ มีความโลภมากเกินพอ เพราะฉะนั้น point ของปัญหาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการที่ว่าเรามีความรู้ไม่พอ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่มันเกิดจากการที่เรามีความโลภมากกว่าความรู้ที่เรามีจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการผลตอบแทนแค่ไหน เราก็ต้องมีความรู้ให้ถึงระดับนั้นด้วย เนี่ยแหละคือจุดสำคัญ อย่างโอมสมมุตินะ ถ้าอมรู้แค่อย่างเดียวเลย อมรู้ว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย ยังไงก็ขึ้นในระยะยาวอ่ะ แม่งมันไม่มีทางตกอ่ะ มันขึ้นในระยะยาวแน่ๆ อม อมไม่วิเคราะห์อะไรเลย อมรู้แค่ว่าเศรษฐกิจต้องโตในระยะยาว เพราะเราอยู่ในระบบทุนนิยม เราจะไม่คาดการณ์ตลาดอะไรทั้งสิ้น ไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจ ไม่รู้กระทั่งว่าเฟดคืออะไร อ่ะ สมมุติเลย อมลงทุนปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ใช่ไหม ช่วงนั้นราคามันประมาณเท่าไหร่วะ สามร้อย ตอนนี้มันขึ้นมา หกพัน เจ็ดพัน เนาะ ขึ้นมาโอ้โห ก็ยี่สิบกว่าเท่าละ ในเวลา สามสิบ กว่าปี ถือว่าผลตอบแทนมันก็คุ้มค่านะ แล้วมันก็เพียงพอที่จะทำให้คนคนหนึ่งอ่ะ ที่แทบจะไม่มีความรู้อะไรเลยอ่ะ แต่เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง เขามีความโลภ พอๆกับสิ่งที่เขารู้อ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็สามารถมีอนาคตที่ดี แล้วก็ร่ำรวยในระดับหนึ่งได้ ถ้าเขาวางกลยุทธ์นั้นอย่างเหมาะสม ตรงเนี้ยโอมเลยคิดว่าเป็นสิ่งที่โอมอยากจะมาพูดให้ทุกคนได้รับรู้เนาะว่าสิ่งที่โอมเรียนรู้ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง คราวนี้มาถึงสำคัญของเรากันว่า แล้วถ้าโอมอยากเทรดระยะสั้นๆล่ะ แบบอยากทำกำไรสั้นๆอ่ะ เฮ้ย มันจะไม่มีทางเลยเหรอวะ หรือว่าแบบมันจะต้องมีความรู้มากกว่านี้เหรอ เราจะต้องเก่งกว่านี้เหรอ เราจะต้องมีอะไรมากกว่านี้มากมายมหาศาลไหม เอาตามตรงก็มากครับ ต้องใช้ความรู้อย่างมากเลย อย่างมากมากถึงมากที่สุดเลย มันไม่ใช่เรื่องที่มันจะทำกันได้ง่ายๆอ่ะ เออ พูดอย่างนั้นก็ว่าได้อะ เพราะว่าตลาดอ่ะ ถ้ายิ่งเรามาเทรดใน time frame สั้นๆอ่ะ สิ่งที่เราต้องมาแข่งขันกันอ่ะ เพื่อที่จะทำกำไรจากสภาวะเนี้ย ก็คือคนในช่วงเนี้ย ส่วนมากที่เข้ามาเล่นแล้วทำกำไรได้จริงๆเนี่ย จะเป็นพวกสถาบันทางการเงิน จะเป็นพวก prop trade ที่มันแบบมีกำลังซื้อแล้วต้องการเก็งกำไรหนักๆ ซึ่งถามหน่อยว่าเรามีอะไรไปสู้กับเขาอ่ะ เรา เราต้องมีเอทมากเลยนะ เราถึงจะไปสู้กับเขาได้อะ ถ้าต้องการทำจริงๆก็ศึกษาเชิงลึกเยอะๆ Money Management เยอะๆ เพจเราก็น่าจะพอช่วยได้อยู่นะ เพจ เอ่อ Go Studio เนาะ เพจเราก็น่าจะพอช่วยได้อยู่ เนี่ย อย่างวันนี้ก็ เห็นไหม Net Sentiment ก็บอกว่าทองมันจะขึ้นเนาะ มันก็ มันบอกว่ามันจะขึ้นมาหลาย มาทุกๆวันแล้วมันก็จริงๆ โดยภาพรวมมันก็ขึ้นมาตลอดอะ ทองอะ อ่ะ ย้อนไปดูทองกัน มันก็ขึ้นมาแทบจะทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ชัดเจนในตัวมันเองอยู่นะ เออ เห็นไหม มันก็ขึ้นตามข่าวว่าจริงๆ เราก็สามารถใช้เครื่องมือของทางเราเนี่ยช่วยได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องมือเรื่องของข่าวเนี่ย เราก็ใช้คู่กับการวิเคราะห์ทางเทคนิคของเราได้ แล้วนอกจากนั้นเครื่องมือพวกนี้มันยังฟรีด้วยนะ แต่มันไม่ใช่แค่ความรู้ในการคาดการตลาดอะที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้จริง เรายังต้องมีการบริหารความเสี่ยงที่ดี ยังต้องเข้าใจระบบเราอย่างถ่องแท้ว่า มันได้เปรียบตอนไหน แล้วก็เสียเปรียบตอนไหนด้วย เรามาดูตรงนี้กัน อันนี้ก็คืออมแบ่ง stage ต่างๆของกลยุทธ์หมีน้ำอมเนาะ กลยุทธ์สุดน่ารักคลาสสิกน้องหมีน้ำหมีน้ำหมีน้ำเนี่ยถ้าให้เกริ่นง่ายๆเลยหมีน้ำอะหมีน้ำเป็นสัตว์ยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปถามกัน เขามีแปดขาเลย มีขนาดเล็กนิดเดียว เป็นหมีจิ๋วน่ารักเลยนะเนี่ย ความทนทานสูงจนถึงใกล้ศูนย์องศาสมบูรณ์เฮ้ยนี่มันใกล้ศูนย์เคลวินเลยนี่หว่า ระดับศูนย์เคลวินนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แล้วก็ทนความร้อนได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสโหโคตรมหาศาลเลย ความดันก็ทนได้ถึง หกพัน เท่าของความดันบรรยากาศ สูงกว่าก้นมหาสมุทรอีก ทนต่อรังสีแกมมาได้ กว่ามากกว่ามนุษย์ถึง หนึ่งพัน เท่า สามารถอยู่รอดในสูญญากาศได้ด้วย มันจะปิดระบบเมตาบอลิซึมของมัน สิ่งที่มันแตกต่างจากหมีน้ำเนี่ยโอมองว่ากับสัตว์น้ำทะเลลึกอะคือสัตว์น้ำทะเลลึกเนี่ยมันต้องการสภาพแวดล้อมที่สุดขั้วเว้ยเพื่อที่มันจะสามารถอยู่รอดได้ แต่หมีน้ำมันต่างกัน มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย คือมันไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้น มันต้องการสภาพแวดล้อมปกติเหมือนเราๆเนี่ยแหละ แต่มันแค่สามารถปรับตัวได้เข้ากับสภาพแวดล้อมตรงนั้น โดยเลือกที่จะอยู่เฉยๆ เห็นไหม มันก็สามพอพอมันรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่มันสามารถที่จะดำรงชีวิตได้เนี่ย มันก็เลือกที่จะมาดำรงชีวิต แต่ถ้าช่วงเวลาไหนที่มันดำรงชีวิตไม่ได้เนี่ย มันก็เลือกที่จะอยู่ในสภาวะพักตัวของมัน อืม ในขณะที่สัตว์น้ำลึกเนี่ย มันต้องการสภาพแวดล้อมที่ความดันสูงเนี่ย เพื่อให้ตัวมันอยู่รอด อย่างถ้าเราเอาสัตว์สัตว์น้ำลึกเนี่ยขึ้นมาบนบกเนี่ย โอ้โห มันตายเลยนะ อวัยวะกระจุยกระจายอ่ะ เหมือนนักบินอวกาศอ่ะ เวลาเราขึ้นไปในอวกาศอ่ะ เราต้องใส่ชุดอวกาศ เราต้องใส่นั่น เราต้องใส่นี่ใช่ไหม สาเหตุก็เพราะว่าความดันในบรรยากาศเนี่ยมันแตกต่างกัน คือมันต่ำกว่า แล้วมนุษย์เราอ่ะ ร่างกายเราอ่ะถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับความดันอ่ะที่พื้นผิวโลกได้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ แล้วออกไปในอวกาศอ่ะ ตัวเราจะแตกออก อวัยวะด้านในจะพุ่งออกมาเลย เหมือนไม่ไม่ต่างจากสัตว์ทะเลเลย สัตว์ทะเลพวกนั้นก็ถูกออกแบบมาให้อยู่ในทะเลลึกโดยเฉพาะ อืม แต่หมีน้ำเนี่ยมันต้องการสภาพแวดล้อมตามปกติเลย แต่มันก็สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมอื่นได้เหมือนกัน มันสามารถปรับตัว พูดตามตรงแล้วเนี่ย เท่าที่อ่านมาเนี่ย มันเก่งกว่าคนอีกนะเนี่ย สุดยอดเลย โอมก็เลยคิดว่า งั้นเราเอามาทำเป็นกลยุทธ์เลยดีกว่า เนี่ย อย่างกลยุทธ์เทรดที่โอมใช้ในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งเป็นกลยุทธ์หลักๆที่โอมชอบมากเลยเนี่ย ก็คืออันนี้ประยุกต์มาจากน้องหมีน้ำโดยตรงเลยนะ คือโอมจะแยกสภาพแวดล้อมต่างๆออกจากกัน ซึ่งโอมชอบมากเลย เพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยที่เราสมควรที่จะเทรดหรือสมควรที่จะดำรงชีวิต และช่วงเวลาไหนเนี่ยที่เราควรที่จะหลีกเลี่ยง มนุษย์อะแน่นอนว่าเราเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถที่จะปรับตัวได้กับทุกสภาพแวดล้อมเนาะ เราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าสภาพแวดล้อมไหนที่เอื้ออำนวย และสภาพแวดล้อมไหนเนี่ยที่ไม่เอื้ออำนวย โอมมองว่าเอจของระบบเราอะเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โดยระบบโอมปกติเนี่ยจะเป็นระบบเนี่ยที่พยายาม เทรดไปตามแนวโน้มของตลาดเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ย edge ของโอมเนี่ยคือ trend following แต่มันอาจจะสำหรับคนอื่น edge อาจจะเป็นสิ่งอื่นก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าเราเทรด swing trade เนี่ย เราก็อาจจะเป็น edge strong edge ของเราก็อาจจะเป็นสภาวะที่มี swing trade อย่างถึงที่สุดเนาะ ผมก็จะมองว่าสภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการเทรดของโอมเนี่ยคือช่วงที่ edge ของโอมเนี่ยทำงานได้ดี ก็อย่างเช่น มีแนวโน้มที่ชัดเจน มีข่าวที่สนับสนุนเต็มรูปแบบ หรือว่าช่วงที่มีข่าวที่สวนทางกันมาอย่างชัดเจนอ่ะและมีโอกาสที่จะกลับตัวสูง โอมก็มองว่า edge ของโอมก็ใช้ได้เหมือนกัน โอมสามารถเข้าไป counteract คือเทรดสวนแนวโน้มได้ ถึงแม้ว่ากลยุทธ์หลักโอมจะเป็นการ trend following เนี่ย แต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดความผิดปกติขึ้นเนี่ย เนื่องมาจากว่าโอมเข้าใจตัวกลยุทธ์หลักโอมเนี่ยอย่างลึกซึ้งเนี่ย พอมันเกิดความผิดปกติขึ้นมาเนี่ย โอมก็สามารถที่จะสวนได้เหมือนกัน ในช่วงที่เกิดความผิดปกตินั้น สุดท้ายเนี่ยคือช่วงที่ weak edge ซึ่งสำหรับโอมเนี่ยมันก็คือช่วง sideway แต่เป็น sideway ที่ยังดีหน่อยนะ ก็คือมันยังมี edge ให้พอให้เราพอได้เทรดอยู่เนาะเราก็ใช้เพื่อทำกำไรเล็กน้อยในช่วงที่ตลาดยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน เออ สมมุติว่าก่อนหน้านั้นมันมันมัน buy แล้วมัน momentum buy มันมันอ่อนลงอะ่ะ สิ่งที่โอมจะทำก็คือในช่วงนั้นอะ่ะโอมก็จะลดความเสี่ยงลงมา เพื่อให้ strategy ของโอมอ่ะยังทำงานได้ดีในช่วงนั้น ทั้งๆที่มันเป็นช่วงที่แบบเออ อาจจะเป็นเกิดวิกฤตที่ค่อนข้างรุนแรง หรือว่าอะไรพวกนี้มันก็มีความเป็นไปได้นะ ที่กราฟมันก็อาจจะแกว่งตัวแบบนี้มันบางทีมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรขนาดนั้นนะตลาดมันเป็นเรื่องของทั้งศิลปะทั้งวิทยาศาสตร์ สุดท้ายถ้าช่วง no edge เนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะเป็นหมีน้ำกันครับอืมเราจะพักการเผาผลาญลงหมีน้ำพักการเผาผลาญลงเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แต่โอมต่าง โอมจะไม่เผาผลาญเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลย ไม่ทำอะไรเลย no action ไปเลย เป็น no edge no edge แล้วเราจะทำอะไรอ่ะ มันก็จูน state อ่ะ มันก็ไม่ต้องทำอะไร ก็แค่อยู่เฉยๆ เราจะไปเทรดในสภาพแวดล้อมที่เราเสียเปรียบไปเพื่ออะไร มันไม่มีเหตุผลเว้ย เราจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ เออ เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่าการเทรดเนี่ยที่ดีเนี่ยสมมติว่าถ้าเราต้องการลงทุนระยะยาวจริงๆเนี่ยแค่เรา DCA ถือไปเรื่อยๆ ในสินทรัพย์ที่เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นในระยะยาวเนี่ยก็เพียงพอที่เราจะทำกำไรในระยะยาวแล้วก็เกษียณได้ละ แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการทำกำไรในระยะสั้นเนี่ยเราต้องมานิยาม edge ของเราให้มันชัดเจน และหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่ edge ของเราเนี่ยใช้งานไม่ได้ผล ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมาก และมันต้องมีเรื่องของการบริหารความเสี่ยงควบคู่ด้วย เช่นคุณต้องรู้นะว่าถ้าคุณเข้าตรงจุดเนี้ย แล้วแล้วมีจุด stop loss ตรงเนี้ยคุณจะขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ จะทำให้เกิดแล้วในระยะยาวเนี่ยจะทำให้เกิด Sharpe ratio เท่าไหร่ จะทำให้เกิด recovery factor เท่าไหร่ จะทำให้เกิดดอดาวเท่าไหร่ คือเราต้องมองเห็นภาพในทุกมิติเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก แล้วโอมองว่าทาง Investic ของเราเนี่ยมีเครื่องมือดีๆเนี่ยที่ช่วยได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือฟรีที่เราแจกเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยที่สามารถช่วยกำหนดได้ว่าเราจะเทรดหน้าไหนดีเป็นพิเศษ เพื่อช่วยสำหรับการเทรดสั้นได้ แล้วก็เรายังสามารถที่จะมาประยุกต์กับกลยุทธ์ของเราเองได้อีกด้วย ก็ประมาณนี้ครับ